มาต่อกันที่ฟุตซอลหญิงไทยก็หวังสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์เอเชียเป็นครั้งแรกให้ได้ครับ ในวันนี้นะครับที่ห้องแถลงข่าวของสนามกีฬาโฮฮอตสาธารณรัฐประชาชนจีน สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียจัดงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขัน ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย เอ เอฟ ซี Women's Futsal Asian Cup รอบชิงชนะเลิศครับ ซึ่งไทยนั้นจะเจอกับญี่ปุ่น ตัวแทนของทีมไทยที่เข้าร่วมงานแถลงข่าวก็มีคุณกฤษดาสัจกุลผู้จัดการทีมโค้ชโอธนาธรสันทนาประสิทธิ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับและเจนจิราบุปผาริมเส้นตัวหลักของทีมไทยโค้ชโอธนาธรกล่าวถึงความพร้อมว่าดีใจมากที่สามารถพาทีมเข้าชิงได้เป็นครั้งแรก เราศึกษาทั้งญี่ปุ่นและอิหร่านไว้ล่วงหน้าครับและพร้อมเต็มที่สำหรับเกมที่กำลังจะมาถึง ยอมรับว่าการไม่มีศศิประภาสุขเสมผู้รักษาประตูมือหนึ่งตัวหลักที่ติดโทษแบนจากใบแดงในเกมรอบรองชนะเลิศมีผลต่อทีมแต่เชื่อว่าทุกคนสามารถทดแทนกันได้ครับเราเชื่อมั่นในระบบของทีมถึงตรงนี้ไม่มีอะไรต้องกังวลเป้าหมายเดียวคือคว้าแชมป์กลับประเทศไทยนะครับ ขณะที่เจนจิราบุปผาก็บอกว่านี่คือแมตช์ชิงครั้งแรกของพวกเราสิ่งสำคัญคือการสื่อสารในสนามครับใช้เสียงช่วยกันให้มากที่สุดเพราะญี่ปุ่นก็ไม่มีทางเข้าใจในสิ่งที่เราสั่งการกันอย่างแน่นอนครับมาถึงจุดนี้แล้วทุกคนมีระเบียบวินัยทั้งเกมรับและเกมรุกหวังว่าจะสร้างเซอร์ไพรส์และเป็นทีมที่ดีที่สุดในรายการนี้เพื่อแฟนบอลที่เมืองไทยครับนัดชิงชนะเลิศทีมไทยจะเจอกับญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง YouTube เอ เอฟ ซี Asian Cup คู่นี้เคยเจอกันมาในรอบแบ่งกลุ่มมาแล้วนะครับซึ่งทีมไทยนั้นเป็นฝ่ายชนะมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ